ปู่คะนมัสการจ้า
ค่ะนมัสการค่ะ
เจริญพรเด้อเบิ่งเว้ย ครับพรพารวย
เจ้าค่ะ
สุภารวย
กับสุขพารวย
ค่ะ
สุนำโชคนำค่ะปู่
มาฮอด
ชัยนำโชคนำเด้อค่ะเด้อช่อง
ใจน้ำโซ่
ค่ะชัยนำโชคนำค่ะ
มาฮอดสถานที่ปูอยู่พี่ละ
ค่ะ
ตั้ง สารคามพี่ละ
ค่ะ มื้อนี้เราก็สิมาขอโชคขอหมานนำเสือกเนาะปู่เนาะ
ปูสารคามนี่ละ เสียงนี่กำลังเนี่ย
อืม
นี่เรียกผูกข้อตาย
อืมค่ะ
งวดก้อนนี่งวดเพิ่นมาเอานี่
อืม
ส่วนมันดอกกัน ส่วนมันดอกกัน6 06ไหม
ค่ะปู่
ล่างไหมนี่ล่ะ
อืมค่ะอืม
มันได้อัน 9แล้วก็มี0มี6
อืม อืม โอ้
นี่ได้อยู่เด้
อันนี้ของผู้ชายติปู่
ผู้ใส่
อืม
นี่หมงปู
ค่ะอืม
อ๋อ
โอ้
พ่อเพิ่นก็จะมีดพ่อ
หวยเส้น เส้นใหญ่ปานนี้บ่เหลือแล้วเนาะปู่เนาะอ๋อ
นี่เราตัดเพิ่น
ค่ะอ๋อ
ตัดเอาข้อคนตาย
ค่ะอาๆๆค่ะอืม
แน่นอนเลย นี่เขาดีต้องค่อยตัดได้
อืม
ค่ะอืม
อืม
เอานี่แหละ
อ่ะ
อุ่นซุ่มหนึ่ง
อืมโอ้กองเอเล่มีแต่เสือกอันเดียวเนาะปู่เนาะ
อยู่ปุ่นยังหลายหุ่น3-4 อัน
โอ้เขาเจ้าบ่ไปนำเนาะปู่
บัว
เขาเจ้าก็ว่าสมังคักได้ปู่คันฮู้ฮอดวันเดือนปีเกิดนี่คือว่าคักแท้ปู่ เนาะบ่คักแล้วก็สิได้สามตัวเนาะปู่เนาะ
จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้ว่าปีมันโดนแล้ว
เออๆเข้าบนเข้าล่างกันย้อนเสือกอันนี้เนาะปู่
ก็ดี สวดคาถาให้เพิ่นสวดสักนิจา
ค่ะ
เฮ็ดน้ำมนต์น้ำตาเทียนให้ละ
ค่ะ
พอนั่งกับนั่งสมาธิเอาน้ำเพิ่น
ค่ะ
อันนี้ก็สิผูกใจใส่บาตร
วันนี้ก็ขออนุญาตบาดคำเด้อเจ้าของเสือกเอ้ย ถ่ายทำรายการไปก็ค่อยคนนิยมชมชอบให้เพิ่นถือสามตัวเข่งๆเนาะปู่เนาะ
ตามตัวเลย
สาธุ ขอโชคขอมานฝากตอนเด้อเอาบารมีนำกันเด้อ ค่ะค่ะ อืม อืม ก็เลยมาสกัดดาวลงขนาดอยู่ในดงในป่ายังมีเสียงเพลงอยู่เนาะปู่
พระเจ้าบุญคนตายเมื่อวานเผาว่าน้
โอ โอ้
เก็บบุญมื้อนี้ก็เฮ็ดบุญมื้ออื่นเช้าตักบาตร
โอ้ก็เลยเป็นเสียงเขาเจ้าเปิดเฮือนงานเนาะปู่เนาะ
หนัง
อืม
เขาจ้างหนังมา
โอ้ค่ะ
โอ้พาไปเบิ่งหนังเฮา
อืม
ยามนี้บ่มีมันสมัยนี้บ่มีคนเบิ่งดอก
ค่ะ
เบิ่งแต่อยู่ใน YouTube ก็มี
ค่ะ
หมดหนังอยู่ในหั่น
ค่ะใช่
สาธุสาธุสาธุปริตวานะเมสังสมันตาปทันตาอวิกิตากิตาปริตังปนันตุสเกกาเมจรูเปกิริสิขาราตเตจันตลิเกวิมาเนทีเประเตจะคาเมจารุวนาคหาเนเกหวตุมิเขเตภุมมาจยันตุเวาจาระจาวิสเมสัพพคันธปนาคามทิสันตาสันเตยังมุนิรวจนังสาธุเมตุนันตุ ธรรมสวนกโรยวิหันตาธรรมสวนตาธรรมสวนกโรยวิหันตาสาธุสาธุ ท่านผู้ชมไปขอคนขอสุขขอรับไป ขอ สุขขอรับให้ FC มือพ่อนพระด้วยสุขพระด้วย ด้วยเสียกนี่แหละเขาเสียกเจ้าชื่อว่าในจำไม่ได้เลยบอก จำไม่ได้ละดวงวิญญาณเพิ่นมีละมาอยู่นี่ละ ให้โชคให้ลาภให้เพิ่น ได้ให้ FC ได้ อยู่ได้อยู่ได้กินได้ซื้อปลาทูกินคู่มือของกระแพงคู่มือ ของกระแพงเนี่ย มันกระแพงของกระแพงอะไรกระแพง ก็เลยวันที่16วันที่1เนาะ
วันที่1 ปูวันที่1
จ้ะ
วันที่ 1 มิถุนาย
มิถุนา ค่ะปู
น ขอโชคขอลาภมันเสียนี่ละ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมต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 ัสสะ อานิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปติวิสันติเตสโมสุโข เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปัจจโยนันตโยสัพพนันตโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยนิปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจยปัจจโยอาเสวานาปัจจโยกัมมปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรีปัจจโยนาติปัจจโยวิภวปัจจโยอาติปัจจโยนาติปัจจโยวิภวปัจจโย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตามะพะสุมณีวิภูมะนะโมตามะพะสุมณีวิภูมะนะโมตามะพะสุมณีวิภูนะโมตามะพะสุมโมตามะพะสุมณีวิภูมะนะโมตามะพะสุมณีวิภูมะนะโมตามะพะสุมณีวิภูมะนะโม ก่อนนั่งนั่งสมาธิ เอา เสียบ เขาผูกนี่ละ ใส่ข้อ สูตรไปสูตรมันเนี่ย สูตรเรียน
โอ้ สูตรปู่เอาห้อยคอเลยติค่ะ
ในข้อเลย
โอ้ สาธุค่ะ
ข้อ เขาบัดนี้จะเปิดให้ดวงวิญญาณเขาเข้ามาหา
สาธุค่ะปู่
อนิจจาวัฏสังขาราอุปวิยธัมมิโน อุปติเวสันติยังตุโมสุโข อจิรังอุตยังกายโยปัทวิสุสติชุโตวิญญาโนโยนิสกรัง ตามพระสุมณีวิภูมามนะโมตามพระสุมณีวิภูมามนะโมตามพระสุมณีโมตามพระสุมณีตามพระสุมณีตามพระสุมณีโม
เป็นจั่งใดแหน่ปู่
เป็นน้ำตาเทียน
อืม
ไฟ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พัดลมพัด
นะโมตัสสะภะคะวะโตปิดก็ได้
อ๋อก็
นะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะตามะพะสุมณิวิภูมะนะโม ตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะพะสิโนตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะพะสิโนตามะสิโนตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะพะสิโนตามะสิโนตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะพะสุมณิโนตามะสิโนตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะพะสิโนตามะสิโนตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะพะสุมณิวิภูนะโมตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะพะสิโนตามะสิโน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 ตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะสิโนตามะสิโน ตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะพะสิโนตามะสิโนตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะพะสิโนตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะสิโนตามะสิโนตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะสิโนตามะสิโนตามะสิโนตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะสิโนตามะสิโนตามะสิโนตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะสิโน ตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะสิโน ตามะพะสุมณิวิภูนะโมตามะสิโน ตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะพะสุมณินะโมตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะสิโนตามะสิโนตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะสิโนตามะสิโนตามะสิโนตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะสิโนตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะสิโนตามะสิโน ตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะสิโนตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะสิโนตามะสิโนตามะสิโนตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะสิโนตามะสิโนตามะสิโนตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะสิโนตามะสิโนตามะสิโนตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะสิโนตามะสิโนตามะพะสุมณิวิภูมะนะโมตามะสิโนตามะสิโนตามะพะสุมณิวิภูมะโม ทุกขปตาจนิทุกขปยปตาจนิหาโสกปตานิโสกาโหมันตุ โมทายะ เอาละเอา3ตัวนี้พอละ
ค่ะปู่สาธ
สาธุุ
เอา เอาไปก่อน นี่3ตัว ถ่ายเอาเลยงามออกตัวนี้แหละ
ค่ะ
เสียกเลยอันนี้เสียก
เลขเสือกนะปู่เนาะ ปู่เสือเลยศูนย์ที่แน่ๆนี่มีศูนย์มันบ่ปู่มีศูนย์บ่น่ะ06
6 0 9 0ก็ได้มันสิมาตัวเก่าก็ได้
โอ้ 106
061 จังซี่บ่ค่ะปู่
คนลง 1ก็ได้ดิเนาะ
6601เนาะ
60
016เคยออกอยู่ดิ
016แม่น
3 ตัวเนาะ
แม่ถูก 3ตัว
เคยถือที่ทำมาจากสามตัวตรงปู่
แต่กี้ นั่นแหละ
หก
โอ้ยคนกิ้งลุกเลยว่ะพอได้
ค่ะ
ค่ะ
ตัว
โอ้
สั้นทีรี
อืม
อืม
เคยออกอยู่ดิปูเคย
แม่นจ้ะ
ค่ะ
ปล่อยถือ
แม่ก็เคยถูก3ตัว
แล้วก็มันก็ออกสองเด้งได้ปีนั้น
ปูเคยปล่อยถือ
ออก 2เที่ย
ปู่
ออกสองเที่ยพุ่น
ต่องวด
แม่น
แม่นจ้ะ
แม่นล่ะปูถือเด้
อ่า สอง สามตัวตรงสองงวดซ้อนนะปู่
ปูเฮ็ดไว้เฮ็ดแม่เฮ็ดถือไหม
ค่ะโอ้สาธุสาธุเนาะปู่
ค่ะปู่ สาธุ 601 106เนาะปู่เนาะ
แต่หมดเลย
ค่ะสาธุ
กลับ6 ประตูโลด
ค่ะ
สาธุ
บ่ได้เขียนดอกเด้มันไหลเองนี่
อืม เนาะ ไหลเองมันไหลงามพร้อมได้ปู่
ไหลเอง
016เนาะค่ะปู่
ไม่ยังคักไหลเฮี้ยง
กับ 6ประตูด้วยเนาะปู่เนาะค่ะสาธุ
อืม
กับเอากับเอา
จ้ะ
นี่แหละ เขาตัวนี้เก่านำก็ได้เด้
ค่ะ
อ๋อเป็นเก่าได้นำเนาะปู่เนาะ
อ่าการเขียนเองนะ
90
ระวังเก้า
0 9ระวัง 9
อืม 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 ระวังหกกับเก้านะ ระวัง
ระวัง
เก้าอืม
019รถ
อืมนั่นเออกันผ่านนั่นน่ะ
พี่น้องระวังเอา
เก้า เอ๊ะเลย
อืมอืมระวังเก้า
นะอัน งามมาครั้งนี้
ค่ะ ค่ะปู่ครับบัดนี้ก็ขอบคุณปู่หลายๆค่ะที่ให้ความอนุเคราะห์แก่ทางช่องค่ะปู่
เรื่องพรเด้ออัน ส่องพร พารวยสุพารวย
สุภารวย สุนำโชค
สุดำโศกละ
พรชาแนลชัยนำ
พรชาแนลใช้
ให้พร
โชค
น้ำโชคจ้ะ
FC ก็มีความสุขความเจริญสุขทุกคนละ
ค่ะปู่
ให้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตาม
ค่ะ ค่ะ
ให้ได้หลายคลิปนี้คลิปนี้ว่าแม่นของปลอมเนี่ยของแท้
ค่ะ จ้ะปู่
ของแท้จากพี่เฮ็ดน้ำมนต์
ค่ะ
บ่ได้หลอกลวง
ค่ะ
FC กดไลค์กดแชร์ให้เลย
ค่ะปู่
กด ให้ทุกช่องของพรพารวยสุขพารวยสุขโชคดีละ สุขสุขคนละ
ค่ะ ค่ะ
เจริญพรเจริญพรนะทุกคนจงเจริญ
สาธุค่ะปู่